สามารถเลือกเข้า เลือกเข้าได้เลยอันไหนก่อนก็ได้แต่เราเลือกสนใจอันไหนก็ลองอ่านได้ คิว อาร์ code นี้นะคะก็จะเป็นบทเรียนที่เราสแกนเข้าไปจะเป็น
กศน.อำเภอนากลาง สำนักงานกศน.จังหวัดหนองบัวลำภู ได้มีการดำเนินการตามนโยบายการนำหลักสูตรต้านทุจริต ไปใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยมีการวางแผนพัฒนาหลักสูตร อ้างอิงหลักสูตรจากสำนักงานกศน.และสำนักงานปปช.มีการแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาหลักสูตร ดำเนินการประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน และยังได้มีการนำหลักสูตรการต่อต้านทุจริต ไปจัดกระบวนการเรียนการสอน และสอดแทรกในกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมีการจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ทั้งในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย บูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้ รายวิชาสังคมศึกษา ครูกศน.ได้ดำเนินการจัดทำแผนการสอน แผนการจัดการเรียนรู้ มีการผลิตสื่อ มีการนำรูปแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์มาใช้ ส่งผลให้ผู้เรียนได้เรียนรู้รายวิชาตามหลักสูตรการต่อต้านทุจริต และมีทักษะในการเป็นพลเมืองดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรของการจัดการศึกษา จากนั้นยังมีการนิเทศศึกษา การนำหลักสูตรการต้านทุจริต ไปใช้ในชีวิตประจำวันของผู้เรียน โดยครูประจำกลุ่มได้มีการติดตามการเยี่ยมบ้าน ประเมินการดำเนินชีวิตประจำวันของผู้เรียน เช่น การเป็นพลเมืองดี การไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง การเป็นคนดีของครอบครัว ชุมชน สังคม การมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในชุมชน และประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จุดเด่นของการขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การต่อต้านการทุจริตของกศน.อำเภอนากลาง คือการให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดทำสารคดีในรูปแบบหนังสั้นเพื่อต่อต้านการทุจริต
อันว่าสิจ้างเอื้อยว่าสิจ้างสี่คนผู้ละร้อยก็เป็นสี่ร้อยแหม
จั่งใด
พอสิเยียนให้ได้บ่
คนละร้อยพอบ่
สองร้อยซะ
พอบ่
คนละสองร้อยซะ
คนละสองร้อยพอได้บ่เรา
ได้อยู่ใหญ่
ก็ได้อยู่เดะล่ะ เพราะว่าก็เป็นผู้ชายก็หลายกว่านั้นอยู่ ก็บ่เป็นหยังดอก
เลี้ยงผู้ชายเบิดหลายกว่าห้าพันใหญ่
คันซั้นก็ผู้ละสองร้อยแปดร้อยแม่นบ่ เดี๋ยวอ้ายให้ทิปอีกสองร้อยเด้อเป็นพันหนึ่งพอดี
เออ ส่งมื้ออื่น
ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างความตระหนักในการต่อต้านการทุจริต ฝึกทักษะการมีส่วนร่วม ภาวะผู้นำ การทำงานเป็นทีม และความสำคัญของการเป็นส่วนหนึ่งในการต่อต้านการทุจริต อันจะส่งผลให้ผู้เรียนสามารถเป็นพลเมืองที่ดีของครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป
รวม
รวมพลังต่อต้านการทุจริต เฮ้